โอเคนะคะ ก็ไอติมนี้นะคะ ดูสว่างขึ้นไหม ไอติมนี้ราคาห้าบาทนะคะ
สนับสนุนโดย Clean and Clear Foaming Facial Wash
ไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้ราคาสิบบาท ขายถูกแล้วนะ อย่าบ่นกันนะ อันนี้ราคาตำหนิก็มันก็ได้อยู่นะคะ อันนี้ราคาแค่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้สิบบาทนะคะ คือ อืม อันนี้มิกบอกราคาเรียก สมมติถ้าอันไหนมิกยังไม่บอกก็คอมเมนต์แล้วก็ถามมานะคะ เพราะมิกแบบลืมลืมหน่อยนะ ลืมลืมแบบ ลืมเยอะอะ บอกเราไหมโดนัทนะคะ ไอ้พวกสีนี้ อันนี้นะคะ อันนี้ห้าบาท เลอะแล้วนะ แต่มันแห้งแล้ว อันนี้ อันนี้ราคาสิบห้าบาท สิบห้าบาทไม่มีตำหนินะคะ อันนี้ราคาสิบบาทเพราะพวงกุญแจหลุดนะ ถ้าไม่ซีเรียสก็ นะคะ ก็ซื้อได้นะคะ ไอติมนี้ราคา สิบห้าบาทนะ ไม่สโลนะคะ ผมบุ๋มนะ อืม สวิตทอยนะ อันนี้ สิบห้า สิบห้านะ ก็แค่นี้ใช่ไหมคะ ก็ถ้าไม่ได้บอกอันไหนก็อย่าลืม อย่าไปดูกัน ไปดูกันด้วยนะคะ โอเค งั้นวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าไม่ไปไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะ จอง จองได้นะคะ คืออันนี้นะ มิ ขายเฉพาะในกลุ่มเพื่อนเท่านั้นนะคะ แต่แบบ อัพคลิปลงนะ ก็คือแบบ คือมิกจะอย่ามาว่ากันนะว่าอัพคลิปทำไม ทำไม ทำไมไม่ขาย ทำไมขายนั้น เออ ทำไม ทำไมไม่ขายทางไปรษณีย์นะคะ ก็อย่าโทษกันนะ เพราะมิกแบบ ไม่อยากส่งของไกลนะ เพราะแบบบางคนเขาชอบสั่งเล่นนะ มิกไม่ค่อยชอบนะคะ ก็เลยกลัวจะโดนหลอกนะคะ ก็เลยจะไม่ ไม่นั้นดีกว่านะ คือ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ ถ้าใครนะคะ อยากได้ชิ้นไหนนะคะ ก็ส่งมาจองกันไว้ก่อนได้แต่ คือถ้าไม่ซื้อจริงๆก็ไม่ต้องจองกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมิกนะคะ ก็อันไหนที่ยังไม่ได้บอกราคาก็ถามราคากันได้นะ แต่คือของแท้มิกจะไม่ขายสักชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวมิกจะบอกของแท้อันไหนบ้างนะ อันนี้ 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 อันนั้น อันนี้ อันนั้นนะคะ แล้วก็คืออันใหญ่ๆไม่ค่อยขายนะ เพราะว่าแบบ คือไม่ก็ซื้อมานะคะ ก็ราคาแพงอยู่นะ โอเค งั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อน bye bye จุ๊บจุ๊บ อย่า dislike กันนะคะ บ๊ายบายอ๋ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกด subscribe ให้นุกด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย